สั่งซื้อ iPad บน Apple บนเว็บน่ะ สั่งยังไง มาดูกันเลยนะครับสำหรับใครต้องการสั่ง iPad Gen สิบ นะครับ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะ ก็มีอีกเยอะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Store ของ Apple ได้เลยนะ ใส่ล็อกอิน Apple ไอ ดี คุณก่อนเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำ จากนั้นก็ไปหา iPad ที่คุณต้องการ เลือกสีความจุอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต้องการรุ่นไหนก็กดไปเลย ต่อมาก็ให้กดใส่ถุงที่เป็นสีน้ำเงินนี้ แล้วเราก็ไปดูสินค้าในถุง จากนั้นก็จะปรากฏชำระเงินแล้ว เราต้องการจัดส่งตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะต้องการให้ส่งมาที่บ้านหรือว่าต้องการไปรับที่สาขา อันนี้ก็จะต้องสำหรับรอรับเนี่ยเราต้องเซ็นชื่อรับสินค้านะครับ หรือถ้าคุณต้องการเลือกมารับที่ร้านเนี่ยก็มีอยู่สองสาขาณปัจจุบัน แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว